สวัสดีครับขวัญชัยเฟอร์นิเจอร์ฉะเชิงเทรานะครับ วันนี้ได้โต๊ะมาตัวหนึ่งตัวใหญ่นะครับ ตัวใหญ่ที่เราเอ่อรีวิวตอนขัดตอนทำสีตอนนั้นไปนะครับ แต่ว่าเรายังไม่ได้แจ้งราคานะครับ วันนี้ทำสีเสร็จทำอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ พร้อมที่จะแจ้งราคาแล้วนะครับผม <laughs> นะครับตัวนี้ความกว้างนะครับหนึ่งร้อยสามสิบเจ็ดเซนนะครับ ยาว สองร้อยเจ็ดสิบห้าเซนนะครับ ราคาอยู่ที่ ห้าหมื่นห้าพัน บาทอ่ะตัวนี้กว้าง หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด เนาะเพราะว่าตอนนั้นเนี่ย ขั้นตอนทำสีนะครับ มันยังไม่เสร็จเรียบร้อยนะครับ เลยยังไม่รู้ยังยังจำกัดค่าใช้จ่ายไม่ได้นะครับ ก็เลยยังไม่ได้แจ้งราคา ตอนนี้เสร็จเรียบร้อยนะครับ ร้านเราทั้งร้านเนี่ยสินค้าจะติดราคาไว้ทั้งหมดเลยนะครับผม ตัวนี้กว้าง หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด ยาว สองร้อยเจ็ดสิบห้า เซนนะครับ เป็นไม้มะค่าราคา ห้าหมื่นห้าพัน บาทนะครับ ตัวนี้เป็นขาสิงนะครับ สูงประมาณ แปดสิบ เซนนะ ไม้หนา สี่ เซนนะครับ ไม้ตัวนี้หนา สี่ เซนนะครับผม สูงประมาณ แปดสิบ เซน เป็นไม้แผ่นเดียวนะครับ ไม้แผ่นเดียวเป็นโต๊ะใหญ่ๆเลย โอ้โห ตัวนี้ใหญ่มากนะครับ นี่ครับ โอ้ หน้าโต๊ะใหญ่มากเลยนะครับ ไม้สีเหลืองเหลืองส้มส้มนะครับ ลายไม้ค่อนข้างสวยชัดเจนเลยนะครับผม ตัวนี้อ่ะ ห้าหมื่นห้าพัน บาทนะครับ ไม่แพงนะครับ ราคานี้ไม่แพง เมื่อเทียบกับขนาดความใหญ่ เมื่อเทียบกับความโตของไม้ เมื่อเทียบกับอายุของไม้นะครับผม ตัวนี้นะครับ ใหญ่มาก ราคาอยู่ที่ ห้าหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นเองนะครับ ใครชอบแบบนี้ มีที่ขวัญชัยเฟอร์นิเจอร์ฉะเชิงเทรานะครับ